กับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพมื้อนี้บ่าวแอม เลาะทุ่ง15เดินทางไปติดตามตัวเลขกับน้องพีกครับท่านผู้ชมเนาะ น้องพีกนี่ก็เป็นเด็กแนวล่ะครับท่านผู้ชมขับรถมอเตอร์ไซค์แบบอยากแห้งนะจักหน่อยครับ ขับมอเตอร์ไซค์แหกโค้งตายครับ FC เนาะโอ้ไปตายอยู่โรงพยาบาลพุ่นละว่าซั่นครับ พ่อแม่ฮ้องไห้เสียใจครับท่านผู้ชมเนาะ น้องพีกว่าคันถ้าฝันเห็นเจ้าของตายนี่ฝันเห็นมอเตอร์ไซค์ล้มเจ้าของตายไปตายอยู่โรงพยาบาลนี่ ทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์คือสิบ่พลาดครับ ทะเบียนรถนี่เป็น3ตัวครับท่านผู้ชมเนาะเป็นเลข3ตัวแล้วบวกกับอายุครับท่านผู้ชม เป็นตัวเลขที่สวยงามครับ ไปรับชมรับฟังกับน้องพีกกันครับว่า รถล้มตายนี่ ทะเบียนตัวใดเด็ดๆครับไปรับชมกันครับ สวัสดีครับน้องพีกสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะน้อง
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
พีคสวัสดีค่
น้องพีคค่
สวัสดีครับสวัสดีครับน้อง
ะ
ะ
พีคครับสวัสดีครับ
ครับเป็นผู้ที่ฝันแม่นครับ FC เนาะบ่พลาดที่จะติดตามน้องพีกไปฝาก FC งวดวันที่16นี่ครับเว้าสู่ FC ฟังนะครับน้องพีกฝันแนวใดก่อนนะครับ
ฝันว่าขี่มอเตอร์ไซค์ล้มค่ะ แล้วเพิ่นก็เอาไปโรงบาล ก็ไปตายอยู่โรงบาลค่ะ
ครับรถมอไซค์ล้มบิดไปเลย
แม่นค่ะ
ครับผม
ไปตายโรงบาลเพิ่นก็เอามาจัดงานอยู่บ้านค่ะ คนเต็มเลยในความฝัน
ครับผม
เพิ่นก็มีแม่ก็ไห้นำ
ครับ
ไห้นำว่าตายค่ะ
ครับ
ลูกก็ไห้นำค่ะ
ลูกก็ให้นำอีก
ค่ะ
พ่อแม่ลูกให้นำ
ค่ะ
หรือพ่อบ่ให้หรือให้แต่แม่
ไห้นำเบิดซุคนเลย
ให้เพิ่นนำเบิดซุคนแล้วก็เป็นห่วงเบิดอะเนาะครับ FC เนาะ
แม่นค่ะ
อืมครับนี่ล่ะ ฝันร้ายกลายเป็นดีครับท่านผู้ชม จั่งใดอีกครับบัดนี้น้องพีก
ก็ได้ในความฝันตายไปแล้วแม่นบ่คะ ก็ได้มีผู้ชายมาเอิ้นเอา ตัวสูงสูงใหญ่ใหญ่มาเอิ้นมาจูงแขนหนูไป
โอ้
หนูไห้ หนูบอกว่าหนูบ่ไป บ่ไปค่ะ
ครับ
หนูว่าหนูเป็นห่วงลูก เป็นห่วงพ่อ เป็นห่วงแม่ หนูว่าบ่ไป
ครับผม อืม
เพิ่นก็เลยว่ากะซั้นสิให้อยู่ก่อนเพิ่นว่า ให้คืนเมือเด้อเพิ่นว่า
ครับ
ให้ย่างเมือนำทางรกรกนี่ล่ะเพิ่นว่า
ครับ
หนูก็ได้หมุนออกมาในจากป่าค่ะ
อืมนั่นล่ะยมทูตตัวนั้นน่ะ
ค่ะ
พญายมบาลก็ได้เอิ้นได้หลายอย่างคือกันเนาะ FC ครับ จั่งใดอีกครับบาดนี้ เพิ่นก็ปล่อยมา
ก็ย่าง เพิ่นก็ปล่อยมาค่ะ ก็ย่างหลบมาหมุนป่าออกมาค่ะ
ครับ
มาหาลูกหาแม่ ก็ฟื้นขึ้นมาบัด
ฟื้นรู้เมื่อสะดือตื่นทันที
ค่ะก็สะหัวสะเดิด
อือนี่ล่ะครับเพิ่นจนได้แขวนบักกะตุดครับท่านผู้ชมเนาะ นี่ล่ะเหงื่อฟดออกเลยเราก็ดี <laughs> เนาะครับ FC คันถ้าเป็นเลขล่ะครับมีไผมาบอกเลขบอกหยังบ่ในความฝันนั่นน่ะ
บ่ค่ะ มีแต่ป้ายทะเบียนรถ
ทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์ที่ขับล้มนั่นบ่ครับ
แม่นค่ะ
ตัวใดครับน้องพีก
275ค่ะ
ทะเบียนรถ275ครับ FC เนาะ275อายุล่ะครับ
21ค่ะ
อายุ21ปี
บ้านเลขที่
บ
113ค่ะที่เขาตั้งศพไว้
บ้านเลขที่ ครับ บ้านเลขที่113ครับ คันถ้าแม่น ฝันแนวนี่ก็จะ เรื่องร้ายๆมันก็จะกลายเป็นดี เขาเรียกว่ามันจะเบิดเคราะห์หมดโศกเบิดโรคเบิดไฟเบิดภัยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะแนวนี้ก็เฮาไปทำบุญนำจักหน่อย
ค่ะ
อายุแม่ที่ฮ้องไห้นำจักปีล่ะครับบัดนี้
89ค่ะ
อายุ89ปีอายุแม่ครับผม
ค่ะ
คันถ้าไล่ไปเบิดก็สิหลายเนาะครับเนาะเอาแต่อายุแม่นี่แหละเนาะครับน้องพีกเนาะ
แม่น ค่ะ
ครับอายุ89ปีโอ้อายุนี่เลขงามนะครับนี่ ครับ อายุน้องพีกก็21ปีครับท่านผู้ชมมักเลขชุดใดก็เลือกเอาเนาะครับเนาะ
ค่ะ
อาจจะมาทะเบียนหรืออาจจะมาอายุก็ได้คันถ้าฝันแนวนี้เนาะน้องพีก
แม่นค่ะ
ครับ คันถ้าว่าน้องพีกมักนี่น้องพีกมักเลขตัวใดครับ
เลขป้ายทะเบียนค่ะ
เลขป้ายทะเบียน ตัดเลนได้เนาะป้ายทะเบียนนี่275ที่บ่ครับ
แม่นค่ะ
275ครับ FC เป็นตัวเลขที่สวยงามตามมาทุกงวดครับตัวนี้ บ่ทันได้ออกจักเทื่ออยู่เนาะ
ค่ะ
ออกได้หลายเดือนที่แล้วผ่านมาแล้ว ก็เว้นห่างไปครับ ก็ลองเอาไปซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งครับท่านผู้ชมเนาะงวดวันที่16นี่ครับ กับน้องพิกของเฮามีหยังเพิ่มเติมครับน้องพิก
บ่มีแล้วค่ะ
บ่มีครับโอ้ยขอบพระคุณหลายๆครับที่ให้แนวทางเด็ดๆเนาะครับเนาะบัดหามี FC ฝันเจียวเลขชุดนี้ก็ลองเอาไปซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งครับขอบคุณครับน้องพิกสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะน้อง
ขอบคุณ ค่ะน้อง
ครับผมท่านผู้ชมเนาะตัวเลขของน้องพิกครับท่านผู้ชมครับมอเตอร์ไซค์แหกโค้งฝันว่าเจ้าของตายครับท่านผู้ชมเนาะ น้องพิกเพิ่นมั่นใจครับทะเบียนรถ3ตัวครับ275 275ครับส่วนอายุน้องพิก21ปีครับ1221กับกันไว้นำจักหน่อยเนาะครับท่านผู้ชมบ้านเลขที่113ครับอายุแม่ห้องให้เสียใจครับท่านผู้ชมเนาะ89ปีครับท่านผู้ชม แต่วงกลมไว้ให้เลยมั่นใจ275 275ครับ FC งวดวันที่16พฤศจิกายนพศ2566ครับ ขอให้มีโชคใหญ่กับน้องพิกครับ FC สำหรับคลิปนี้บ่าวแอมเราทงกศิลาท่านผู้ชมไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับเฮงๆรวยๆครับ แต่ยานเพิ่งไปไสครับ FC บ่าวแอมเราทง15ไปเบิ่งของดีครับมีของดีมาฝาก FC ครับไปรับชมกันครับ บ่าวแอมเราทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พู ดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับแล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ